สวัสดีครับ วันนี้นะครับเคลือบแก้ว DuPont Hypercoat นะครับสาขาพหลโยธินยี่สิบสี่นะครับขอนำเสนอนะครับ HONDA HRV นะครับคันนี้สีดำนะครับผม ลูกค้าออกมามาสักหนึ่งสัปดาห์นะครับรถค่อนข้างเลอะมากนะครับเพราะโดนฝน นะครับ วันนี้เลยตัดสินใจมาเคลือบแก้วเพราะว่าดูแล้วมองว่าอาจจะดูแลลำบากนะครับก็อยากให้มีการปกป้อง ให้กับรถนะครับ ดูความงามมันครับหลังจากที่ทำเคลือบแก้วDuPont Hypercoat เสร็จแล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้อบนะครับ นับยังไม่ได้อบนะครับเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เราลงยาไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะอบนะครับ ความร้อนอินฟราเรดในห้องอินฟราเรดนะครับ ดูความงามได้ครับดูด้านข้างครับ เห็นความงามเป็นประกายขึ้นมานะครับ ถ้าดูด้านข้างดูที่ประตู สำหรับท่านใดที่ต้องการปกป้องผิวสีนะครับ ให้ผิวสีเนี่ยอยู่บนรถคุณได้สวยความสวยงามเนี่ยได้นานๆนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่เคลือบแก้ว DuPont Hypercoat สาขาพหลโยธินยี่สิบสี่ by DuPont นะครับ ครับ โทรมาสอบถามข้อมูลเราก่อนก็ได้นะครับเรายินดีให้ข้อมูลที่เป็นความจริง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก หก เก้า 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 หรือที่ Line ไอ ดี นะครับ DuPont แล้วก็ H ฮ่องกงก็ C Cat นะครับ แล้วที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ DuPontHyperCoat ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับหวังว่าคงจะได้ท่านคงได้ชมผลงานของเราไปเรื่อยๆนะครับในคันต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ